กลับเข้ามาช่วงที่ 2 นะคะ VI สายดำค่ะ แน่นอนนะคะ ยังคงอยู่กับพี่เว็บ ต้องบอกว่าสนุกมากเลย เบรกเมื่อสักครู่ พี่เว็บพาเราไปร่วมประชุมผู้ถือหุ้นเล่าให้ฟังเหมือนกับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมแหมโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ
ใช่ครับ
คุณอุ้ยอยากไปไหม
เดี๋ยวสงสัยต้องไปซื้อสักหุ้นหนึ่ง ไม่รู้จะมีเงินพอหรือเปล่า
<laughs> เพื่อให้ได้ไปนะ ไปไม่ได้จะเกี่ยวแขนขอไปกับพี่เว็บยังไงอย่างนั้นนะคะ
ครับผม ครับผม
พูดคุยกันต่อดีกว่าค่ะ สนุกสนานทีเดียวสำหรับพี่เว็บ
ครับผม พี่เว็บครับอย่างบัฟเฟตต์เนี่ยนะฮะทำไมเขาถึงโดดเด่นแล้วอะไรที่เขาต่างจากคนอื่นฮะ
ครับ คือบัฟเฟตต์เนี่ยนะครับคือความต่างเนี่ยอยู่ที่เรามองว่าต่างจากอะไร ถ้าเกิดมองว่าบัฟเฟตต์ทำไมต่างจากนักเก็งกำไร
อืม
ต่างในแง่มุมไหนนะครับก็คือบัฟเฟตต์เนี่ยเวลาเขาซื้อหุ้นเนี่ยเขาจะมองระยะยาว มองภาพระยะยาวเขาจะชอบหุ้นของบริษัทที่เขามองแล้วพบว่าบริษัทนี้มันจะยังเป็นผู้นำนะครับยังจะเป็นผู้ชนะในระยะยาว
อืม
อืม
เขาจะไม่ได้แบบว่ามองสั้นๆ ถ้านักเก็งกำไรก็คือบางทีไม่ได้สนใจเลยว่าบริษัทอะไรทำอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือซื้อมองแต่ว่าหวังจะกำไรพรุ่งนี้มะรืนนี้อะไรเนี่ยครับ แต่บัฟเฟตต์นี่จะมองยาวมากนะครับ
อืม ครับมี
แล้วก็จะมองเป็นธุรกิจ
ครับ มีหนังสือหลายเล่มอะนะฮะเขาก็เขียนว่าสไตล์การลงทุนของบัฟเฟตต์เนี่ย 85%เป็นแบบเกรแฮมแต่มีส่วน 15%ที่เหมือนฟิชเชอร์อันนี้พี่เว็บรบกวนช่วย
ครับ
ขยายความนิดนึง
อันนี้จริงๆแล้วบัฟเฟตต์เนี่ยเราต้องก่อนที่เราจะเข้าใจตรงนี้เราต้องย้อนไปดูประวัติเขานิดนึงบัฟเฟตต์เนี่ยเขาซื้อหุ้นตัวแรกตอนอายุ
ค่ะ
11 นะครับแล้วเขาเริ่มจัดตั้งบัฟเฟตต์
อืม
Partnership เนี่ยที่เหมือนเป็นกองทุนตอนอายุ
ค่ะ
26 นะครับก็คือบัฟเฟตต์เนี่ยตอนนี้อายุประมาณ
อืม
82 ก็คือเขามีประสบการณ์การลงทุนเนี่ย60-70 ปี
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นในช่วงเนี้ย60-70 ปีเนี่ยความคิดเขาก็ ต้องมีวิวัฒนาการบ้างไม่ได้ว่าเหมือนเดิมเป๊ะๆใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
คราวนี้เวลาเราพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาที่เราอ่านคำพูดเขาเนี่ยเราต้องไปดูเขาพูดคำนี้ปีไหน
ครับ
อืม
นะครับถ้าไอการที่เขาบอกว่าสไตล์การลงทุนของเขาเนี่ยเป็นแบบเบนจามินเกรแฮม 85% เป็นแบบฟิลิปฟิชเชอร์ 15% เนี่ยเขาให้สัมภาษณ์กับนิตยสารนะครับในปี 1969 ซึ่งตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ 39 เท่านั้นเอง
อืม
อืม
ตอนนั้น ความรวยเขาเนี่ยเพิ่ง 25 ล้าน ตอนนี้นี่แบบ
อืม
46,000 ล้านแล้วคือมันต่างกันมากครับตอนนั้นคือพอร์ตเขาเล็กมากเขาก็เลยลงทุนแบบ
ครับ อืม
ซื้อขายบ่อยกว่าปัจจุบันนะครับคือเขาจะหาหุ้นที่ถูกด้วยการดูอัตราส่วน
คือหมายความว่าตอนนี้เนี่ยบัฟเฟตต์เนี่ย ถือยาวกว่าเดิม
ใช่ครับคือแรกๆเนี่ยเขาเรียนมาจากเบนจามินเกรแฮมใช่ไหมครับเบนจามินเกรแฮมเนี่ยจะหาหุ้นแบบลักษณะที่เขาเรียกว่าหุ้นก้นบุหรี่
ครับ
อืม
หุ้นก้นบุหรี่นี่ก็คือหุ้นที่เรา เมื่อเราดูจากตัวเลขหรือดูจากอัตราส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่า PE ค่า PB หรือ Dividend Yield พวกนี้
ครับ
มันแสดงให้เห็นว่าหุ้นตัวนั้นถูกนะครับเขาก็จะไปซื้อหุ้นอย่างนั้นแต่หุ้นอย่างนั้นส่วนใหญ่จะถือนานไม่ได้
อืม
นะครับเขาก็ซื้อมาพอราคามันขึ้นมาเนี่ยเขาก็ต้องขาย
อันนั้นคือเกรแฮม
อันนั้นคือแบบเกรแฮมเลยอันนี้คือช่วงแรก
แล้วฟิชเชอร์ แล้วฟิชเชอร์
ที่ครับอันนี้คือเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงก่อนว่าไอ้ช่วงแบบเกรแฮมเนี่ยก็คือช่วงที่เขาพอร์ตเล็กอยู่
ค่ะ
ครับ
พอพอร์ตใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วเพราะ
อืม
อืม
ซื้อมาเยอะแยะแล้วก็ต้องมาขายแล้วต้องเอาเงินก้อนใหญ่ๆไปซื้อตัวใหม่อีก
ครับ
มันทำยากแล้วเขาก็เลยปรับมาเป็นแบบฟิชเชอร์มากขึ้น
อืม
อืม
แบบฟิชเชอร์นี่จะต้องแบบว่าศึกษาบริษัทเลย
ค่ะ
ต้องไปคุยทั่วไปหมดทั้งลูกค้าคู่แข่งซัพพลายเออร์ลูกพนักงานของบริษัทเพื่อจะดูว่าวิเคราะห์ว่าไอ้บริษัทเนี้ยมันมีความได้เปรียบเชิงแข่งขันยังไง
ครับ
มีจุดเด่นยังไงแล้วก็ในอนาคตเนี่ยบริษัทเนี้ยจะเป็นผู้นำในระยะยาวได้เหมือนที่เป็นในปัจจุบันหรือเปล่า
ฮะ
เขาก็เลยมาใช้แบบฟิชเชอร์มากขึ้นแต่อันนี้ก็คือ ด้วยขนาดของพอร์ตที่ใหญ่ขึ้นไงครับ
อย่างนี้หมายความว่าตอนแรกที่เขาเริ่มลงทุนเนี่ยเขาอาจจะเป็นเกรแฮม100%
เป็นเกรแฮมเยอะแต่เขาก็ดูธุรกิจด้วย
แต่มีการถ่ายโอนมาเป็นฟิชเชอร์มากยิ่งขึ้น
ใช่ เป็นแบบวิวัฒนาการ
ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์
ตามขนาดที่ใหญ่ขึ้นของพอร์ต
อืมแล้วถ้าเกิดว่าเทียบกันระหว่างตอนที่เขาพูดประโยคนั้นกับสไตล์การลงทุนตอนนี้เนี่ยพี่เวฟมองว่ายังไง
ทีนี้ครับ ตอนนี้จริงๆผมว่าเขาเป็นฟิชเชอร์เยอะเยอะกว่าเยอะนะครับ
<chuckles> ค่ะ
น่าจะอาจจะกลับกันก็ได้เป็นฟิชเชอร์
อืม คือกลับมาเรื่อย
85% เป็นเกรแฮม 15% อะไรแบบนี้
ๆอืมอย่างฟิชเชอร์เนี่ยเขาบอกว่า ซื้อเขาบอกว่าถ้าเกิดซื้อแล้ว พื้นฐานกิจการไม่ได้เปลี่ยน
อืม
เวลาของการขายคือไม่มี
ก็อันนี้บัฟเฟตก็พูดเหมือนกัน
ฮะ
ก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือบัฟเฟตลงทุนแบบฟิชเชอร์แล้ว
อย่างนี้คือซื้อมาแล้วก็ไม่ต้องถ้าเกิดกิจการดีก็ไม่ต้องขาย
แต่ต้องดูนะฮะก็คือข้อจำกัดของบัฟเฟตเนี่ยก็คือขนาดของพอร์ตที่ใหญ่
ฮะ ครับ
คือเขาทำลำบากแล้วเคยมีนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยเขียนจดหมายไปถามบัฟเฟตว่ามีหุ้น2ตัวนะครับตัวหนึ่งเนี่ยถูก ด้วยตัวเลขเป็นสไตล์เกรแฮมกับอีกตัวนึงอ่ะถูกไม่ถูกมากแต่ว่าเป็นบริษัทที่ดีในระยะยาวเขาถามบัฟเฟตว่าซื้อตัวไหนดี
อืม ค่ะ
ครับ
บัฟเฟตบอกถ้าคุณพอร์ตเล็กนะซื้อตัวไหนก็ได้
อืม
แต่ถ้าคุณพอร์ตใหญ่
อืม
ซื้อขายลำบากคุณก็ต้องเลือกตัวที่มันดีในระยะยาว
อืม
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราถือหุ้นตัวหนึ่งนะครับพี่เว็บ
ครับ
แล้วเราไม่ขายเพราะกิจการมันก็ยังดีพื้นฐานยังดีวันหนึ่งตลาดเกิด panic ตกลงมาเนี่ย เราจะเอาเงินจากไหนเข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มอะครับพี่อย่างบัฟเฟตเขาเอาเงินจากไหน
แต่บัฟเฟตเนี่ยจริงๆแล้วเขามีเงินตลอดนะครับเพราะว่าบริษัทเบิร์กชัยเนี่ยไม่ได้มีแต่หุ้นในตลาด
อืม
แต่จะมี ธุรกิจที่บริษัทเบิร์กชัยเนี่ยเป็นเจ้าของทั้ง 100% อยู่หลายบริษัทเลยไม่ว่าจะเป็นบริษัทประกันบริษัท
อืม
สร้างบ้านบริษัทสีบริษัทพรมนะครับบริษัทเครื่องบินเช่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเขาจะมีแล้วพวกเนี้ยพอบริษัทเนี่ยได้กำไรมาหลังจากเอาเงินไปลงทุนแล้วมีเงินสดส่วนเกินเนี่ยเขาจะส่งกลับมาให้บัฟเฟตแล้วบัฟเฟตเนี่ยก็สามารถเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนในอะไรก็ได้ที่เขาเห็นว่าน่าจะให้ผลตอบแทนดีเพราะนั้นบัฟเฟตจะมีเงินก้อนนี้เข้ามาตลอดเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งประมาณ150ล้านเพราะนั้นเขา
อืม อืม
อืม
จะมีเงินตลอดเขาก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องมีเงินซื้อหุ้น
อย่างนี้ทุกกิจการของบัฟเฟตนี่กลายเป็นแบบบริษัท investment หมดเลยนะฮะ
ใช่ฮะแต่ว่าในตัวของแต่ละบริษัทเนี่ยมันบางทีมันไม่มีโอกาสลงทุนในภายในบริษัทเองไงครับเขาก็ส่งกลับมาให้ส่วนกลางก็คือบัฟเฟตเขาก็ไปลงทุนอย่างอื่นได้
ครับ
ครับ
อืมครับผม
ค่ะ ถามพี่เว็บยังไม่ได้ถามเลยอยากรู้ว่าพี่เว็บประทับใจอะไรสุดๆในส่วนของบัฟเฟตต์นะคะ
ครับ
บัฟเฟตที่ผมชอบเนี่ยข้อแรกเลยก็คือเขาเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับแต่เขาไม่ได้นั่งอยู่กับบ้านเนี่ยฮะเขาก็ออกมาเผยแพร่ความรู้ทั้งเขียนรายงานประจำปีทั้ง
อืม ค่ะ
ออกมาให้สัมภาษณ์ปีหนึ่งนี่เขาพูดให้นักศึกษาในอเมริกาฟังเยอะมากนะครับ แล้วเขาก็ตอนนั้นน่ะก่อนที่บัฟเฟตจะออกมาพูดเนี่ยไอ้หนังสือของเบนจามินเกรแฮมกับฟิลิปฟิชเชอร์นี่ขาดตลาดไปแล้ว
อืม
อืม
ก็เขาออกมาพูดเนี่ยครับสำนักพิมพ์เลยเอากลับมาพิมพ์ใหม่
จังหวะพอดีเลย
อืม
ก็เลยทำให้เราได้อ่านไปด้วยคือถ้าไม่มีบัฟเฟตอ่ะอย่างที่ผมบอกตอนต้นก็คือไอแนวคิดเนี้ยป่านนี้มันคงอยู่ในวงจำกัดคงไม่แพร่หลายขนาดนี้
อืม
อืม
อีกอันหนึ่งที่ผมชอบก็คือบัฟเฟตเนี่ยเท่าที่ติดตามมาเนี่ยเขาไม่ได้เข้าตลาดหุ้นเพราะเขาอยากรวย
ครับ
อืม
คืออยากรวยก็คงอยากรวยแต่ว่าเขาชอบกระบวนการลงทุนนี่ครับทุกวันนี้รวยขนาดนี้แล้วถ้าเกิดเราลงทุนเพราะอยากรวยเราอาจจะเลิกไปแล้ว แต่ทุกวันนี้เขายังบอกว่าวันๆเนี่ยเขาอาจใช้เวลา 85% ในการอ่านหนังสือ
ค่ะ
เขาทำเหมือนเดิมเหมือนกับที่ตอนที่เขายังไม่มีเงินเลย
เหมือนเพิ่งเริ่มต้นในการลงทุน
เหมือนเพิ่งเริ่มต้นเลยเพราะอะไรฮะเพราะว่าเขารักในกระบวนการเขารักที่จะอ่านที่จะวิเคราะห์ที่จะคิดที่จะลงทุนนะ
อืม
อืม
ครับแต่คนจำนวนมากเนี่ยเข้าตลาดหุ้นเนี่ยเพราะอยากรวย
ค่ะ
อืม
นะครับอีกข้อหนึ่งที่ชอบมากคือเขาเป็นนักลงทุนที่มีวินัยมีความอดทนมากๆ
ค่ะ
คือถ้าเกิดอะไรที่เขาไม่เข้าใจ นะครับแล้วก็มองไม่ออกว่าระยะยาวจะเป็นไงเนี่ยเขาไม่ยุ่งเลย
อืม
มันจะร้อนแรงมันจะฮิตกันแค่ไหนจะถูกคนอื่นด่าแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาไม่ยุ่งเลย
ครับ
ค่ะ
อย่างตอน .com ถ้าใครจำได้เนี่ย เขาไม่เล่นเลยนะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยจะโดนค่อนแคะมากเลยทั้งสื่อมวลชนทั้ง fund manager ด้วยกันที่บอกอุ้ยบัฟเฟตนี่แบบ เต่าล้านปีอะแก่แล้ว
ครับผม
ไม่รู้เรื่อง นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่เขาบอกไม่ใช่ไม่รู้เรื่องก็คือเขาไม่รู้เรื่องไงเขาก็เลยไม่เล่นไม่ลงทุนื
อ ม
ครับ
ได้ฟังการลงทุนสไตล์บัฟเฟตต้องบอกว่าน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะช่วงหน้า
ครับ
VI สายดำนะคะจะกลับมาเจาะลึกว่านักลงทุนรายย่อยถ้าเลือกลงทุนสไตล์บัฟเฟตจะเป็นยังไงติดตามพร้อมกันช่วงหน้าค่ะ
สิ่งที่แฟนพันธ์แท้อย่างพี่เว็บประทับใจวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ใช่แค่กระบวนการลงทุนเท่านั้นนะครับ แต่พี่เว็บยังประทับใจที่บัฟเฟตต์ได้เผยแพร่ความรู้ของตัวเอง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนด้วยครับ